สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพูดจาประสาช่างครับรายการที่จะนำสาระนะครับความรู้ที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ทางวิศวกรรมมาพูดคุยกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันอังคารเวลาประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยในวันนี้จะมีผมชาญณรงค์ บาลมงคลเป็นผู้ดำเนินรายการครับ สำหรับเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับนะอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะซึ่งไม่น่าเชื่อว่า เมื่อนำมารวมกันมาประกอบกันนะครับเป็นแผงวงจรสีเขียวๆดำๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับนะก็สามารถที่จะทำหน้าที่ ได้มากมายหลากหลายนะครับทั้งควบคุมนะทำงานต่างๆนะแล้วก็ มีใช้อยู่นะอยู่ในชีวิตประจำวันเราทุกนะอุปกรณ์เครื่องมือเลยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ นะเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายนะหรือทางทางรถยนต์อะไรกันนะก็ต้องมีประกอบด้วยวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับซึ่งกว่าจะได้วงจรนั้นมานะครับก็ต้องมีผู้อยู่เบื้องหลังนะวันนี้ก็จะมาคุยกับ ผู้อยู่เบื้องหลังกันนะครับนะโดยเราได้เรียนเชิญนะครับนะอาจารย์ก็เริ่มใหม่ล่าสุดแกะกล่องนะครับจากภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์ ตัวทีนะครับภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็ขอต้อนรับนะครับอาจารย์ดรณพงศ์ ปณิธานธรรมสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับ ก็ ก่อนอื่นนะขอให้อาจารย์แนะนำตัวเองสักเล็กน้อยก่อนแล้วกันครับ
อ่าก็ครับก็คือผมก็ อยู่ใน สายอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็เป็นออกงานวิจัยหลักๆก็จะเป็นเน้นทางด้านการออกแบบวงจรรวม Analog ไอ ซี Design ประมาณนี้ครับ
อืม อ่า
อ่า
ครับก็ เน้นทำไปทางสายอิเล็กทรอนิกส์ที่อาจารย์บอกเน้นการออกแบบวงจรรวมซึ่งอาจารย์พูด keyword มานิดหนึ่งก็คือพูดถึงอนาล็อกนะแต่ว่าปัจจุบันเราจะได้ยินทางดิจิตอลดิจิตอลเยอะ
อ่าใช่ครับ
นะก็อยากจะให้อาจารย์ อธิบายสักนิดหนึ่งนะว่าตัวอนาล็อกกับดิจิตอลนี่แตกต่างกันยังไงครับ
อ่าก็ก็แน่นอนนะครับในปัจจุบันก็ จะได้กินเป็นโลกของดิจิตอลทุกอย่างก็เป็นดิจิตอลกันหมดนะครับอ่าก็แล้วอนาล็อกคืออะไรก็จะมีคนถามเยอะนะครับก็หลักๆเนี่ยก็คือดิจิตอลคือเป็นอะไรที่เป็น
ครับ
ค่าที่เป็นเป็นศูนย์เป็นหนึ่งคือมีค่า
อืม
ไม่ต่อเนื่อง
ครับ
นะครับส่วนอนาล็อกเนี่ยก็คือจะเป็นสัญญาณที่เป็นค่าที่เป็นต่อเนื่อง
อืม
นะครับซึ่ง ถ้ายกตัวอย่างก็คือสัญญาณอย่างอุณหภูมิ
ครับ
นะครับก็คืออุณหภูมิเนี่ยที่เรารู้สึกกันเนี่ยว่าร้อนเย็นเนี่ยจริงๆแล้วอุณหภูมิเนี่ยมันก็คือเปลี่ยนแปลงแบบต่อเนื่อง
อืม
แต่ว่าค่าที่เราเห็นบนตัวเลขเช่นบน ตัวเลขที่เราเห็นจากพวกเทอร์โมมิเตอร์ที่เป็นตัวเลขดิจิตอลก็คือค่ามันจะเปลี่ยนเป็นเลขดิจิตอลซึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอนาล็อกก็คือสัญญาณพวกอุณหภูมิอะไรพวกนี้ก็คือเป็นสัญญาณที่เป็นอนาล็อก
อืม
หรือแม้แต่เสียงของเราที่เราพูดถึงนะครับก็จริงๆแล้วก็คือเป็นสัญญาณที่เป็นอนาล็อกเพราะว่าเสียงของเราก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแบบต่อเนื่องนะครับแต่ว่าก็ ในปัจจุบันทุกอย่างเราก็จะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลเพราะว่าเรามีประโยชน์ข้อข้อดีของดิจิตอลก็คือในเรื่องของการที่เราเอาไปใช้งานเพราะว่าอนาล็อกแต่ก่อนถ้าเราเอาไปใช้งานก็คืออย่างเช่นถ้าเสียงเนี้ยเราจะบันทึกเราก็ต้องบันทึกสมัยเก่าก็คือบันทึกลงคาสเซ็ตเทป
ครับ
อาจสมัยนี้บางคนอาจจะไม่รู้จักแล้ว
ไม่เคยแล้วครับ
นะครับก็คือข้อเสียก็คือมันบันทึกปุ๊บแล้วมันทำยากแล้วก็บางทีสัญญาณมันรบกวนคือ เล่นไปเยอะๆมันก็เพี้ยนได้นะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเราก็เปลี่ยนทุกอย่างเป็นดิจิตอล
ครับ อืม
แต่เนื่องจากว่าสัญญาณอย่างที่บอกว่า สัญญาณเสียงที่เราพูดถึงหรือเราได้ยินเนี่ยยังเป็นสัญญาณอนาล็อก
ครับ
ดังนั้นสุดท้ายยังไงคุณก็ต้องเมื่อคุณจะเอาสัญญาณที่เป็นดิจิตอลอยู่ในรูปแบบดิจิตอลออกมาภายนอก
ครับ
นะครับก็ยังต้องเป็นมีวงจรที่แปลงจากสัญญาณดิจิตอลเป็นเปลี่ยนเป็นอนาล็อกอยู่เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือยังไงวงจรอนาล็อกก็ยังต้องมีแต่ว่าโอเคบทบาทก็จะเปลี่ยนไปแต่ก่อนสัญญาณเราอาจจะบันทึกในรูปแบบอนาล็อกแต่ทีนี้เราก็คือเอาสัญญาณอนาล็อกที่ได้แปลงเป็นดิจิตอลก่อนแล้วบันทึกในรูปแบบดิจิตอลนะครับเพราะว่าเราสามารถทำอะไรกับดิจิตอลได้ค่อนข้างง่ายกว่า
อืม ครับ
สะดวกกว่าจากนั้นแต่ว่าถ้าเราจะเอามาเชื่อมต่อกับกับโลกภายนอกกลับเหมือนเดิมก็ยังต้องแปลงกลับมาเป็นสัญญาณอนาล็อกเหมือนเดิม
ครับก็
ประมาณนี้
พอจะเห็นภาพนะครับหรือแยกแยะความแตกต่างระหว่างอนาล็อกกับดิจิตอลได้จริงดูอย่างง่ายๆดูนาฬิกาเราก็ได้เหมือนกันนะครับนะถ้านาฬิกาเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยก็ลักษณะของเป็นดิจิตอล
ครับ อ่าครับ อ่า ดิจิตอลถ้าเป็นเข็มก็เป็นอนาล็อกนะครับ
อ่าเป็นเข็มเลื่อนไปก็จะเห็นว่ามันเป็นอนาล็อกนะซึ่ง โดยส่วนใหญ่ว่ากันก็ส่วนใหญ่ในในในโลกเราส่วนใหญ่ก็จึงเป็นอนาล็อกอ่ะพื้นฐานพัฒนามาจากอนาล็อกเนี่ยที่อาจารย์บอกสัญญาณเสียงอุณหภูมิอะไรทั้งหลายจริงๆมันเป็นอนาล็อกหมด
ครับ ครับ
นะเพียงแต่ว่า เรามาปรับให้มันเป็นเป็นดิจิตอลนะในภายหลังนะครับ
อ่าอ่าคือถ้าถ้ามองง่ายๆก็คือเดี๋ยวนี้ดิจิตอลก็คือเป็นเป็นแกนหลักในการที่จะประมวลผลส่งข้อมูลทำนู่นทำนี่แต่ว่าอนาล็อกคือเป็นตัวเชื่อมต่อ
ครับ อืม
กับอ่าภายนอก
อ่า นั้นนะครับ
อะไรประมาณนั้น
ก็ด้วยความ อะไรชัดเจนของดิจิตอลนะครับมีศูนย์กับหนึ่งศูนย์กับหนึ่งชัดเจนนะครับนะไม่มี มีขาวกับดำนะไม่มีเทาๆอยู่นะครับก็ก็เป็นประเด็นของทางดิจิตอลนะซึ่ง
ครับ
แน่นอนว่าวงจรโดยส่วนใหญ่ที่อาจารย์ก็ต้องออกแบบมาเพื่อเป็นเพื่อเป็นทางด้านด้านอนาล็อกนะที่อาจารย์สนใจหรือหรือเน้นทำอยู่ นะครับนะมีงานลักษณะทางด้านไหนบ้างครับ
ครับ ก็ก็ถ้าให้ยกตัวอย่างวงจรที่ผมเคยทำงานวิจัยนะครับก็คือ ตัวอย่างเช่นวงจรในการที่จะ ขยายสัญญาณ
ครับ
นะครับก็คืออย่างเช่นไปประยุกต์ใช้กับขยายสัญญาณพวกสัญญาณทางไฟฟ้าจากหัวใจหรือสัญญาณจาก สัญญาณทางไฟฟ้าจากสมองอย่างเงี้ยนะครับก็คือสัญญาณพวกนี้จะมีขนาดเล็กมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันยังไม่สามารถที่จะแปลงเป็นดิจิตอลได้
อืม
สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องขยายสัญญาณพวกนี้ขึ้นมาก่อน
อืม
นะครับงั้นก็ เราก็จะทำการ มีวงจรสำหรับการขยายสัญญาณที่มันมีขนาดเล็กมากๆนะครับแล้วก็ให้มันขึ้นมาเป็นสัญญาณที่มีขนาดใหญ่พอหลังจากนั้นถ้าเราจะไปแปลงเป็นดิจิตอลหรืออะไรก็อีกอันหนึ่งนะครับก็
ครับ อืมอืมอืม
อันนี้พอดีผมก็เลยมีตัวอย่างมาอันนี้ก็คือเป็นตัว อาอาจจะถ้าเป็นผู้ฟังอาจจะไม่เห็นนะครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นชิปที่ของ ที่ออกแบบมาเนี่ยคือสัญญาณขยายสัญญาณไอตัว
ครับ
ขนาดเล็กตัวนี้นะครับก็คือ
อืม
ตัว ไอ ซี จริงๆเนี่ยก็คือจะอยู่แค่ตรงกลาง
ครับ
ตรงนี้เล็กนิดเดียวนะครับไอตัวที่เห็นอันใหญ่คือเป็นแพ็กเกจสำหรับไว้ทดสอบ
อ๋อ
เฉยๆ
ครับ
ครับ
ได้ยิน ไอ ซี ไอ ซี ฉันขยายความเกี่ยวกับ ไอ ซี นิดหนึ่งครับนะท่านผู้ฟังที่อาจจะไม่ทราบ
อ่าอันนี้ก็คือก็อย่างที่บอกว่าอันนี้คือเป็น ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ก็ย่อมาจาก Integrated Circuit หรือว่าภาษาไทยก็เรียกว่าวงจรรวม
ครับ ครับ
นะครับก็คือถ้าเราไปออกแบบวงจรจริงๆเราสามารถเอาอุปกรณ์เนี่ยมาต่อต่อต่อกันได้
อืม
ก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อย
ครับ
นะครับแต่แทนที่เราจะเอาอุปกรณ์แต่ละชิ้นมาต่อแยกแยกกันนะครับเราก็ออกแบบแล้วก็ให้มันอยู่ในเป็นชิ้นเดียวอยู่อยู่บนตัวเขาเรียกเป็น
อืม ครับ
เป็นสารกึ่งตัวเป็นเวเฟอร์ไว้ออกแบบเป็นตัวนี้เป็นชิปหรือเป็นตัว
อืม ครับ
ไอ ซี นะครับก็จะทำให้มันมีขนาดเล็กลง
อืม
นะครับแล้วก็ในกรณีที่ผลิต จำนวนมากก็จะมีต้นทุนที่ถูกลง
ครับ
นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ ถ้าใครจำได้อุปกรณ์พวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆสมัยก่อนก็จะมีค่อนข้างขนาดใหญ่เทอะทะนะครับในปัจจุบันก็คือพอเป็นทำเป็นวงจรรวมหรือเป็น
ครับ อืม
ไอ ซี เนี่ยเป็นชิปขึ้นมาเนี่ยก็จะจะมีทำมีขนาดที่เล็กลง
อืม
นั่นเอง
อืม
นะครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับก็ส่วนงานวิจัยอีกอันหนึ่งที่ผม เคยทำก็คือเป็นพวก วงจรที่เอาไปใช้สำหรับ เป็นตัวบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับก็ อาร์ เอฟ ไอ ดี ก็คือย่อมาจาก Radio Frequency Identification นะครับก็คือเป็นการที่คุณ ส่งรหัสยืนยันตัวตนของคุณผ่านคลื่น อาร์ เอฟ หรือคลื่น
อืม
คลื่นวิทยุนั่นเอง
ครับ
นะครับก็แอปพลิเคชันที่จริงๆเราปัจจุบันนี้ก็ใช้งานกันอยู่นะครับก็ที่ใช้งานเป็นหลักๆก็คืออย่างเช่นตัวบัตรที่เวลาเข้าอาคารนะครับเวลาที่ไว้ไปปิดปึ๊บอ่าปึ๊บอ่าอะไรพวกนี้หรือว่าถ้าใครไปพักตามโรงแรมจะเห็นว่ามีกุญแจแล้วใครที่เอากุญแจไปเสียบ
เปิดปิดประตูอ่าครับ อืม ครับ
ในช่องแล้วถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าเปิดแอร์ได้อะไรอย่างนั้นนะครับงั้นพวกนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ใช้เป็น
อืม
อาร์ เอฟ ไอ ดี
ครับ
นั่นเองนะครับตัวไอตัวเครื่องที่ ที่ที่ติดอยู่กับประตูอย่างเงี้ยหรือว่าไอช่องที่เสียบเราเอาการ์ดคีย์การ์ดของตัวโรงแรมไปเสียบเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องอ่านเขาเรียก reader นะครับก็จะมีการส่งสัญญาณคลื่นออกมานะครับส่วนไอตัวบัตรของเรานะครับหรือว่า ตัวกุญแจที่เรานั่นเสียบเข้าไปในนั่น ในในใน ในช่องที่ของประตู นะครับก็ จะมีตัว ไอ ซี นะครับเล็กๆตัวหนึ่งนะครับตัวซึ่งตัวนี้เนี่ยในในการ์ดพวกนี้อ่ะจริงๆก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างแต่ว่า อันนี้อันนี้เป็นของที่เขา อ่าเป็น ขายตามทั่วไปนะครับอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ทำ ไม่ได้เป็นตัวที่ผมใช้ในงานวิจัย ก็ ในในกรณีนี้ก็คือตัวการ์ดตัวนี้ก็จะมี ไอ ซี อยู่แล้วก็แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีแบตเตอรี่คือไม่มีแหล่งพลังงานงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราเอาไปใช้ก็คือเราเอา บัตรตัวนี้เนี่ยไปแนบกับตัวเครื่องอ่าน
อืม
เครื่องอ่านก็จะส่งคลื่นออกมานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในบัตรตัวนี้เนี่ยก็จะมีเป็นเป็นขดลวดนะครับ ก็คือจะขดลวดตัวนี้เนี่ยเราก็จะแปลงรับคลื่นออกมาแล้วก็จะแปลงเป็นกำลังงาน
อืม
เป็นการแปลงเป็นกำลังให้ให้ตัว ไอ ซี หรือตัวชิปตัวนี้ทำงานได้นะครับงั้นข้อดีของบัตรพวกนี้ก็คือเนื่องจากว่ามันไม่มีแบตเตอรี่คุณไม่ต้องกังวลว่าแบตหมด
ครับ อืม อืม
นะครับเมื่อไหร่คุณใช้งานคุณก็เอาแค่เอาเอาตัวนี้ไปแตะ
ครับ
นั่นเองนะครับงั้นตัวนี้เนี่ยก็จะมีวงจรที่คอยรับคลื่นออกมางั้นคลื่นพวกนี้ก็คือเป็นอนาล็อกเหมือนกันอย่างที่บอกนะครับเราก็ต้องรับคลื่นมาแล้วก็แปลงให้มันกลายเป็น ไฟที่เป็นพลังงานที่เอาไว้ใช้เลี้ยงกับไอ้ตัวนี้
อืม
พอได้พลังงานมาปุ๊บตัวนี้ก็ในชิปตัวนี้ก็จะมีตัว ไอ ซี ก็จะมีรหัส
ครับ
ก็คือเป็น ไอ ดี นั่นเอง ไอ ดี ตัวนี้ก็จะถูกส่งกลับไปที่ตัวเครื่องอ่าน
อืม
นะครับทำให้เครื่องอ่านพอรู้ว่าอ๋อตัวนี้คือบัตรอันนี้อันนี้แล้วก็ในในระบบก็จะบอกว่าโอเค ไอ ดี ตัวนี้อนุญาตให้คุณเข้าอาคารได้ก็จะเปิดสั่งให้เปิดประตูได้นะครับถ้าเป็นบัตรอันอื่นที่เป็น ไอ ดี อันอื่นเอาไป แตะ
ครับ
ก็ ไอ ดี ไม่ตรงกันก็จะไม่สามารถเข้าได้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็คือจะเป็นวงจรที่เอาไว้ใช้
อ๋อ
ในการที่ทำงานขึ้นมานะครับงั้นก็ต้องมีจริงๆก็คือวงจรอย่างที่บอกเมื่อกี้ตัว ไอ ดี เนี่ยก็จะเป็นพวกวงจรทางด้านดิจิตอลนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตอนที่ส่งคลื่นอะไร สื่อสารกันระหว่าง ตัวบัตรกับตัวเครื่องอ่านพวกนี้ก็ต้องเป็นสัญญาณอนาล็อกนั่นเอง
อืมอืมอืม
ครับ
อ๋อนะครับก็พอจะ เห็นภาพนะเพราะจริงบัตรนี้พวกนี้เราก็คุ้นเคยแหละเพียงเรามองไม่เห็นข้างในนะเพราะบางทีไปนั่งรถไฟฟ้าทำอะไรทั้งอย่างก็ต้องใช้บัตรพวกนี้หมดนะและอนาคตก็น่าจะมากขึ้นเรื่อยๆ
อ่าใช่ ครับเราอ่าถ้าคุณ อ่า บัตร ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็อาจจะรวมถึงพวก การจ่ายเงินที่เป็นพวกดิจิตอลไปแปะๆอะไรทั้งหลายด้วยนะพวกนั้นก็ด้วยนะครับก็ต้องใช้เทคโนโลยีพวกนี้นะเข้ามาเกี่ยวนะครับซึ่ง
อ่าใช่ครับ ครับผม
อย่างที่บอกนะเบื้องลึกเบื้องหลังก็จะมีมีวงจรทางอนาล็อกตรงนี้ก็นะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะเป็นส่วนเชื่อมสัมพันธ์กับทาง
ครับ
ดิจิทัลนะครับ ก็เริ่มพอมอง มอง อะไรเห็นภาพนะของของลักษณะของงานที่
อ่าคือคือเราอาจจะไม่ได้เห็นภาพคือถ้าผู้ใช้งานทั่วไปอาจจะไม่ได้เคยนั่นแต่ว่าเพราะฉะนั้นคือแต่ว่ามันจริงๆพวกนี้วงจรพวกนี้ก็จะอยู่ในชีวิตประจำวันเรามากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อ่ามันก็จะมี
นั่นเอง
การดีไซน์ทั้งเรื่องของที่อาจารย์บอกนะเรื่องของทางด้านพลังงานนะเรื่องของหน้าที่หรือฟังก์ชันต่างๆที่เขาจะต้องทำนะครับรวมถึงทั้ง
ครับ
พวกขนาดอะไรด้วยนะเพราะเราจะเห็นการ์ดอาจจะมีขนาดใหญ่ขนาดเล็กอะไรแล้วแต่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะก็ ก็ถือว่า เป็นเป็นงานวิจัยที่จะ มีประโยชน์แล้วก็ตอบแทนนะตอบโจทย์ของของการพัฒนานะมากๆทีเดียวนะครับอาจจะมีตัวอย่างวิจัยอย่างอื่นไหมครับ
ก็หลักๆก็มีสองอันนี้นะครับก็งานวิจัยอื่นก็คือเป็นพวกวงจรต่างๆเช่นวงจรที่ส่งคลื่นรับส่งสัญญาณพวกนี้นะครับก็อาจจะอยู่ในแต่ว่าไม่ได้
อืม ครับ
อันนั้นก็คือเป็นงานวิจัยตอนที่
ครับ
เรียนที่
อ๋อ
ต่างประเทศไม่ได้ถึง
อ๋อ ครับซึ่งก็ เหมือนอาจารย์กล่าวตอนต้นนั้นก็น่าสนใจนะครับเรื่องของ เกี่ยวกับทางด้านด้านการแพทย์หรือทางทางทาง
ครับ
ที่ที่ นำมาใช้ในการทางทางเทคนิคในการที่จะขยายสัญญาณนะทาง เรียกอะไรประสาทหรือทางอะไรของเราที่ที่เป็นคือร่างกายเราก็มีสัญญาณทางไฟฟ้าเยอะแยะหมดแหละนะตัวเรานะทางสมองทางประสาททั้งหลายนะครับนะแล้วก็การที่จะนำสัญญาณนั้นมาอาจจะมาวิเคราะห์โรคอาจจะมา
อ่าอ่าครับ
กระตุ้นอะไรบางอย่างเนี่ยนะก็ต้องมีการดึงออกมานะดูนะครับซึ่งซึ่งที่อาจารย์เรียนว่ามันก็ต้องมีการ ขยาย สัญญาณนั้นเพื่อให้ให้ให้ เราเหมือนเอาแว่นขยายไปส่องนะครับถ้าอุปกรณ์อะไรที่มันเล็กมากเราก็จะมองไม่เห็นนะหรือไม่ถนัดนะครับเราก็จะต้องเอาตัวแว่นขยายเนี่ยนะไปซูมไปส่องนะเพื่อเราเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น
อ่า เรามองเห็นครับ ครับ
นะเพื่อจะได้ ทำอะไรกับสัญญาณพวกนั้นได้อีกนะหลายตัวหลายอย่างนะครับซึ่งในงานวิจัยส่วนนี้นี่ก็มีการกระทำอยู่กัน เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
อ่าก็ก็คือจริงๆก็คืออย่างที่บอกว่าจริงๆวงจรมันก็จะมีหลากหลายนะครับวงจรเกี่ยวกับเรื่องพลังงานก็มีวงจรเกี่ยวกับเรื่องของการขยายสัญญาณก็จะมีนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าแอปพลิเคชันว่าจะเอาไปใช้ตรงส่วนไหนนะครับก็ คือถ้าโดยรวมก็คือมีนักวิจัยก็คือทำกันแล้วแต่ว่าใครจะเชี่ยวชาญส่วนไหนนะครับก็แต่อย่างของผมพอดีผมก็อาจจะเคยทำหลายด้านหน่อยนะครับก็ในส่วนของวงจรส่วนขยายก็เคยส่วนของตัวรับพลังงานก็อาจจะเคยนะครับก็ งั้น ก็อันนี้ก็คือเป็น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  background ว่าผมก็อาจจะเคยทำหลายอย่างแต่ว่าถ้าจะในอนาคตต่อไปก็อาจจะต้องโฟกัสหน่อยว่าอันไหนที่น่าจะมีประยุกต์ใช้งานได้ ง่ายมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
อืม แล้วถ้า ว่ากันในแวดวง อุตสาหกรรมทางด้านนี้ของบ้านเราเนี่ยครับมีมีเขาเรียกมี การได้นำไปใช้หรือเป็นมีการหลายวงจรไหมที่คิดค้นโดยคนไทยมีส่วนในการทำพวกวงจรพวกนี้ครับ
อ่าก็ถ้าอย่างอุตสาหกรรมในเมืองไทยนะครับก็ต้องบอกว่าก็ อุตสาหกรรมอย่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับหลักๆก็คือส่วนแรกคือส่วนการออกแบบ
ครับ
นะครับส่วนที่สองก็คือส่วนการผลิตตัวไอ
อืม
ซี หรือตัวชิปออกมาแล้วก็ส่วนที่สามก็คือส่วนของการนำไปไปแพ็กเกจก็คือทำใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็ทำ
ครับ
testing ก็คือทดสอบนะครับ
ครับ
ในส่วนอุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในส่วนของตัว packaging กับ testing
อืม
นะครับอันนี้ก็คืออย่างอุตสาหกรรมบ้านเราที่ค่อนข้าง เป็นหลักก็คืออุตสาหกรรมตัวฮาร์ดดิสก์นะครับก็คือเพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีจานฮาร์ดดิสก์ผลิตที่อื่นนะครับแล้วก็ส่งมาที่เมืองไทยมีเอาหัวอ่านจากที่นี่มาแล้วก็มาประกอบกัน
อืม อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอุตสาหกรรมหลักที่ที่ผ่านมาที่เมืองไทยอ่านั่นจริงๆก็มีอุตสาห นอกจากฮาร์ดดิสก์ก็มีอย่างอื่นอีกนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นอันหลักที่คนอาจจะเคยได้ยินกันมากสุด
ครับ
นะครับก็ นอกจากนี้เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ของบ้านเราก็จะเน้นในอยู่ในเรื่องของแค่ packaging กับ testing
อืม
เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เราเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมแบบปลายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็ส่วนในการออกแบบเนี่ยก็คืออาจจะ
ครับ อืมอืม
ยัง มีน้อยมาก
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ อย่าง ก็ก็อาจจะมีตอนนี้ก็เริ่มมีนะครับก็อย่างเช่น อย่างที่ผมบอกว่าตอนที่ผมทำงานวิจัยด้านไอตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับอันนี้ก็มีบริษัทของคนไทย
อืม
นะครับก็คือเปิดขึ้นมาทำตัว Product ตัวนี้เพราะฉะนั้นก็คือตอนที่ผมทำวิจัยก็คือได้ไปอยู่ที่บริษัทตัวนี้ใน พักหนึ่ง
อืม
นะครับก็ได้ร่วมทำไอตัวนี้ขึ้นมานะครับก็ตอนนี้ก็คือบริษัทนี้ก็คือสามารถผลิตไอตัว
ครับ
อาร์ เอฟ ไอ ดี ได้
อืม
แล้วก็จำหน่ายก็คือเป็น Product ก็คือเอาไปประยุกต์ในเรื่องของเนี่ยไอตัว access control ในเรื่องพวกนี้หรือว่าเอาไปใช้ในเรื่องเกี่ยวกับปศุสัตว์
ครับ
นะครับหรือว่าที่เขาเอาไปขายก็คือเป็นพวกกุญแจรถยนต์ที่
อืม
ที่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องเสียบเข้าไปเอาเอาไปวางใกล้ๆกด
อ่าไม่ได้
push start อะไรอย่างเงี้ยก็คือประมาณนี้นี่ก็เป็น
ครับ อืม
งั้นก็ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้ม
ครับ
ก็ผลักดันให้มีอุตสาหกรรมที่เป็นการออกแบบ
ครับ
มากขึ้นก็คือเป็นเขาเรียกเป็นอุตสาหกรรมต้นน้ำเพราะอยู่อันบนสุด
อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่าการที่อุตสาหกรรมตรงนี้ก็คือ เราจะได้มีเป็นเทคโนโลยีของตัวเองแล้วก็สามารถได้ อะไรได้ผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่ามากขึ้นนั่นเองแทนที่เราจะแค่รับมาแค่ packaging กับ
อืม ครับ
testing นะครับ
อืมก็ก็แสดงว่าบ้านเราก็เริ่มมีการ มีการ อะไรเป็น เอส เอ็ม บี หรือเป็นอะไรก็ตามที่ที่จะเริ่มที่จะเริ่มตั้งแต่ออกแบบนะออกแบบวงจรตัวนี้ขึ้นมาใช้
อ่า ก็ก็ ก็คือก็ก็ก็มีความพยายามในการผลักดันนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ค่อนข้าง
ครับ อืม
ลำบากนิดนึงเพราะว่าแน่นอนว่าเราก็ต้องแข่งกับ
ครับ
คนอื่นทั่วโลกนะครับเพราะว่าของพวกนี้อย่างของบริษัทที่เคยกล่าวมาถึงเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือเขาส่งออก
อืม อืม
นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือ
ครับ
ขายออกไปนอกประเทศนะครับงั้นหลักๆก็คือเราก็ต้องก็ต้องแข่งขันกันในระดับ
อืม
ที่ให้ต่างชาติเขายอมรับได้คือเราคงไม่ได้ ขายกับกันอยู่ในประเทศของเราเอง
อืม อืม
นะครับงั้นก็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 ต้องมีเพราะฉะนั้น Product ที่ต้องผลิตพัฒนาขึ้นมาก็ต้องมีความได้รับการยอมรับจากทุกคนที่จะรับไปใช้งาน
อืมอ่านะครับก็เหมือนกับ รายใหม่เข้ามานะครับนะผู้
อ่า
ใหม่ก็ต้องก็ต้องได้รับการ ฝึกฝนเก็บประสบการณ์นะเก็บประสบการณ์ในการพัฒนานะแต่ก็ต้องเรียกว่าน่าจะให้การสนับสนุนนะเพราะเป็นเป็น
ครับ
อย่างที่บอกเป็นเทคโนโลยีในบ้านเรานะที่คิดที่แบบคิดค้นนะทำกันขึ้นเองนะครับซึ่งก็ต้องอาศัยเวลาในการพัฒนานิดหนึ่งนะครับแต่ก็น่าชื่นชมที่จะเริ่มมีบุคลากรทางด้านนี้นะเข้าไป
ครับ
ช่วยกันนะศึกษาวิจัย ทำมากขึ้น นะครับทีเดียวนะครับก็ ซึ่งอาจารย์ก็มีโอกาสเข้าไปร่วมนะร่วมงานกับกับ
ครับ กับบริษัทเนี่ยที่
ตัวนี้นะครับซึ่งซึ่งที่บอกว่าเทคโนโลยีมันค่อนข้างจะ นำไปใช้หลากหลายมากนะทั้งในด้านของที่อาจารย์พูดเรื่องปศุสัตว์นะขยายความนิดหนึ่งครับว่ามันทำยังไงได้บ้างกับตัวนี้
อ๋อก็ก็คืออย่างปศุสัตว์ก็คือเอ่อบางทีเขาสนใจก็คือบอกว่าอ่าแต่ก่อนเราก็เลี้ยงสัตว์ตามธรรมดาแต่ว่าอ่าบางทีเขาต้องการที่จะควบคุมคุณภาพเช่นเอ่ออยากรู้ว่าสัตว์ตัวนี้ฉีดยาหรือยังเป็นยังไงอ่าก็คือจะได้ track ได้ว่าเป็นยังไงหรือว่าอย่างจริงๆที่บ้านเราเริ่มมีการใช้งานก็คืออย่างเช่นเอ่อจะเป็นไอตัว
อืม
อาร์ เอฟ ไอ ดี เนี่ยจะเป็นขนาดเล็กแล้วก็ไปใส่หลอดแก้วแล้วก็ฝังอยู่ในสัตว์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็คือเวลาสัตว์เลี้ยงเราก็สามารถสแกนได้ว่าอ๋อคนนี้ถ้าเกิดมันหลงทางหรือว่าหลุดไปเราสามารถสแกนได้ว่านี่คือเจ้าของใคร
ครับ อืม ครับ
ฉีดยา ไปเมื่อไหร่ได้ดาวัคซีนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ครับ ก็เกือบจะเรียกว่าเป็นบัตรประชาชนของของของ
อ่าของของสัตว์นะ
สัตว์นั้นเลยนะครับว่ามีข้อมูลฐานข้อมูลต่างๆบันทึกไว้หมดนะครับซึ่งก็
ใช่ ครับ
ก็จะมีขนาดเล็กฝังเข้าไปในในตัวเขานะครับก็
ฝังเข้าไปในร่างกายของสัตว์
อ่าก็จะสามารถที่จะดึงข้อมูล ต่างๆมาได้นะครับเหมือนกับ
ครับ
บ้านเราปัจจุบันก็เรียกว่า แทบจะขาดบัตรประชาชนไม่ได้นะว่าจะทำธุรกรรมอะไรต่างๆนี่ก็ต้องใช้บัตรประชาชนทั้งหมดนะอันนี้ก็คงลักษณะเดียวกันนะมีการ
ครับ
เก็บข้อมูลต่างๆไว้นะครับซึ่ง โอกาสผมว่าเป็นโอกาสที่จะจะสูญหายหรือสูญเสียข้อมูลนะหรือข้อมูลมันผิดเพี้ยนอย่างนี้มากน้อยเพียงไหนไม่รู้อาจารย์
ก็จริงๆถือว่าน้อยมากนะครับเพราะว่าเอ่อมันก็คือเหมือนข้อมูลที่เราเก็บบนคอมพิวเตอร์พวกนี้แล้วหลักการมันก็เหมือนกันนะครับก็คือข้อมูลเนี่ยสามารถ
ครับ
เก็บไว้ได้นานมาก
ครับ
แล้วก็จริงๆถ้าอย่างรุ่นใหม่ๆก็คือคุณสามารถเขียนเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้คือเหมือน
อืม
อัปเดตข้อมูลได้อยู่ในตัว ไอ ดี ตรงนั้นว่าอัปเดตว่าเฮ้ยคุณฉีดยาไปเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นข้อมูลที่
ครับ
เก็บไว้ได้นานแล้วก็โอกาสสูญหายก็คือเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นเทคโนโลยี
ครับ
คือพอพอรับสัญญาณเข้าไปแล้วมันแปลงเป็นดิจิตอล
อืมอืม
ดิจิตอลเนี่ยก็จะมีข้อมูลในการที่จะป้องกัน
ครับ
การผิดเพี้ยนของข้อมูลมีการเช็คได้ว่าข้อมูลถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือมันก็ใช้เทคโนโลยีของดิจิตอลส่วนหนึ่งในการที่ ในการที่จะ เก็บข้อมูล
อืม
เช็คข้อมูลว่านั้นก็คือจะไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้น
ครับ
นั่นเอง
อารมณ์ทั้งต้องมั่นใจหรือปลอดภัยจาก อะไรสัญญาณรบกวนนะหรือแหล่งสนามแม่เหล็กเลยจากภายนอกที่จะเข้ามา
อ่าก็ก็อาจจะแต่ว่าก็คือถ้าเป็นสัญญาณแม่เหล็กเฉยๆก็คือข้อมูลอาจจะไม่ผิดไม่เสียหายก็คือแต่ว่ายกเว้นว่าถ้ามีสัญญาณแรงมากจริงๆอาจจะทำให้วงจรที่
อืม อืม
มันเกิดอ่า
ครับ
ก็คือสัญญาณมันใหญ่เกินกว่าที่ จะรับได้ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายแต่ว่าไม่ได้เกิดความเสียหายกับข้อมูลแต่ว่าตัววงจรตั้งแต่ตอนนั้นอาจจะเสียหายได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีวงจรป้องกัน นะครับก็คือถ้าถ้าในระดับหนึ่งก็ความเสียหายก็ยังสามารถที่จะป้องกันได้
อืมอืมอ่านะครับก็ถือว่ามองได้เห็นภาพว่าคงไม่ใช่เพียงแต่คิดหน้าที่หรือฟังก์ชันอย่างเดียวนะครับ
นะครับ
<laughs> ตัวต้องรวมถึงพวกการ ป้องกันนะ ปัญหาหรือ อุปสรรคที่จะเกิดขึ้นนะในตัวตัวการ์ดนี้ไปด้วย
ครับ ครับเพราะว่าเราก็เข้าใจว่าอย่างเงี้ยพวกนี้เราก็ต้องออกแบบตอนที่ออกแบบเราก็ต้องศึกษาข้อมูลว่าอ๋อในสถานะการใช้งานจริงจะเป็นยังไง
นะครับก็น่าสนใจ ครับ
อาจจะมีสัญญาณแรงหรือสัญญาณอ่อน
อืม
นะพวกนี้นะครับก็คือเพราะฉะนั้นตอนที่ตั้งแต่การออกแบบเราก็จะมีต้องมีเงื่อนไขว่าโอเคเราต้องป้องกันเงื่อนไขนี้นี้นี้เพราะฉะนั้นก็คือ ในเงื่อนไข ทั่วไปส่วนใหญ่เราก็จะสามารถวงจรที่ออกแบบเนี่ยก็ต้องทำงานในการที่จะ
อืม
รองรับฟังก์ชันการทำงานพวกนี้ได้ด้วย
อ่า ครับอ่างั้นก็ฟังมา ขนาดนี้แล้วคิดว่าบางทีรายการเราก็มีเด็กๆน้องๆเยาวชนต่างๆนะที่ที่ฟังอยู่ด้วยนะเกิดสนใจที่อยากจะ มีความสนใจในพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะครับเพราะเด็กๆบางทีก็เริ่มจากประกอบวงจร
ครับ
<laughs> ทำอะไรวงจรง่ายๆนะก็เริ่มสนใจก็อาจจะอยากจะโตขึ้นก็อยากจะเป็นนักพัฒนาปรับปรุงวงจรนะเช่นเดียวกับอาจารย์อย่างนี้นะครับนะก็ให้อาจารย์ ให้ข้อแนะนำสักนิดหนึ่งนะสมมติมาเรียนมาเรียนมาเรียนที่จุฬาอย่างนี้นะภาคไฟฟ้าอย่างนี้นี่จบไปสี่ปีเราจะสามารถทำได้ไหมหรือต้องเรียนถึงระดับไหนอะไรถึงจะมีโอกาสที่จะเริ่มไป ไปเป็นผู้พัฒนาพวกวงจรพวกนี้ได้
ก็คือ การเรียนสี่ปีจริงๆมันก็คือเป็นส่วนใหญ่หลักๆมันก็เป็นพื้นฐาน
ครับ
นะครับก็ อย่างส่วนใหญ่ปีสองปีสามอาจจะเป็นวิชาพื้นฐานปีสี่ก็แล้วแต่ก็คืออาจจะมีวิชาที่เริ่มเริ่มมีวิชาที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบวงจรพวกนี้ส่วนเริ่มมีเข้ามานะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าคุณถ้า ชอบรู้สึกว่าชอบก็คือเพราะฉะนั้นการเรียนเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเน้นปูพื้นฐานมาก่อนนะครับถ้าชอบจริงก็คือสามารถที่จะลงรายละเอียดงั้นวิชาพวกนี้ก็จะค่อนข้างต่อยอดนิดนึงเพราะว่ามันก็จะแต่ละวงจรมันก็จะมีรายละเอียดของมันว่าวงจรที่เอาไปใช้งานทางด้านขยายสัญญาณก็จะมี มีรายละเอียดอย่างหนึ่งวงจรที่เอาไปใช้สำหรับ การสื่อสารก็จะมีรายละเอียดอีกอย่างหนึ่งพวกนี้ก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยลงไปนะครับในการออกแบบของจริงนะครับแต่ว่าถ้าสนใจก็ ก็ต้องลองดูว่าคุณสนใจเพราะว่าวงจรพวกนี้ก็
อืม
ขึ้นอยู่กับความสนุกว่าเฮ้ยการออกแบบเพราะว่ามันก็อาจจะแตกต่างกับการออกแบบของวงจรทางด้านดิจิตอล
ครับ
ส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆวงจรดิจิตอลก็จำเป็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้อุปกรณ์กับทุกอย่างมันก็ต้องนอกนอกจากอนาล็อกก็มีดิจิตอลเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าคุณจะสนใจในอนาล็อกหรือดิจิตอลที่ในการทำเป็นพวกวงจรพวกนี้ก็จะมีก็จะมีศาสตร์ในการที่
ครับ
เรียนของมันแล้วก็แต่ว่าแล้วก็ ถ้าใครที่สนใจก็
อืม
อยากให้ลองศึกษาดูก็แนะนำว่าถ้านั่น เพราะว่ายังไงเราก็การที่เราจะพัฒนาไปอย่างที่บอกว่าเราจะส่งถ้าจะส่งเสริมให้ อุตสาหกรรมในการออกแบบมันมี อะไรขยายตัวได้มากขึ้นในประเทศไทยนะครับเราก็ต้องการยังต้องการ ตัวคนที่เป็นบุคลากรอีกเยอะนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าที่ผมไปทำงานอย่างเงี้ยการที่จะได้
บุคลากรตรงนี้ครับ
Product มาคือมันไม่ใช่ว่าผมไปคนเดียวแล้ว
อืม
มันได้ขึ้นมาจริงๆก็คือมันมีต้องมีทีมหลายคนในการช่วยกันออกแบบ
ครับ อืมอืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็เพราะฉะนั้นบุคลากรก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในการที่จะทำให้อุตสาหกรรมนี้มันก้าวหน้าขึ้นไปครับ
อืมอืมนะครับก็ ก็เรียกว่ามีทั้งส่วนร่วมและส่วนต่างทั้งสองอันนะครับทั้งอนาล็อกกับดิจิตอลนะครับบางทีก็มีพื้นฐานเดียวกันบางส่วนก็จะจะแตกต่างกันไปนะครับมันก็น้องที่สนใจก็ลอง ศึกษาเพิ่มเติมนะนะหรือมาพูดคุยกับอาจารย์เขาได้นะครับนะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ณพงศ์นะครับนิทานธรรมอย่างสูงนะครับที่มาพูดคุยให้ความรู้กับเรานะเกี่ยวกับเรื่องของ อะไร Analog Integrated Circuit นะหรือว่าวงจรรวมนะแบบ Analog นะแล้วก็ทางอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทยนะในบ้านเรานะครับสำหรับท่านผู้ฟังนะครับ
ครับ
นะถ้าหากมีข้อเสนอแนะนะครับหรือติชมรายการนะครับก็ส่งมานะครับได้ทางอีเมลนะครับนะหรือ จะไปชมย้อนหลังนะครับทางเว็บเพจของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี เอ็น จี ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับนะสำหรับวันนี้ เวลาหมดนะครับพบกับรายการพูดจาประสาช่างได้ใหม่นะครับทุกวันอังคารเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วเราก็มีรีรันทุกวันอาทิตย์เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกานะครับทางสถานีวิทยุ จุฬานะครับแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมและอาจารย์ณพงศ์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ